ไม่ได้หรอ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้มันต้องไปร้องไม่ใช่เพราะใครคนเดียวหรือเปล่าก็ต้องให้มันช่วยร้องอะพี่
เฮ้ย
อะไร
เพลงใครเนี่ย เออ ไม่ไม่ร้องไม่รู้เรื่องเลยมาเร็วเมื่อกี้ เมื่อกี้ออกไปฉี่มาแบบเอ้ยมันเล่นเพลงเราทำไมวะ เออ
ขอโทษขอโทษจริงๆจริงๆแกะมานานมากแล้วนะเพลงผู้ชายนิสัยไม่ดีอ่า
นี่ ไม่ใช่
อ่า
สันดานไม่ดี
อ่าทุย
ไม่ใช่ มึงอ่ะ
กูเหรอ
มึงอ่ะ
อ๋อ
เราเล่นเราเล่น เรามาฟัง
อ่า
original ดีกว่าเนาะ ดีกว่าไหม
โอ้ย น่าเสียดายอ่ะน่าเสียดายน่าเสียดายอย่างหนึ่ง
อะไรนะ
original ดีมากแต่
ดีไหม
ดีแต่คนร้องอายุสั้นไปหน่อย
เปิดศึกเปิดศึก
เอานี่แบ่งแล้วเนี่ยแบ่งแล้วเนี่ยเนี่ย
มา
เออ
ว่า
ชื่อชื่อ
ไม่แคร์ใครหาว่าผมหยิ่งแค่ได้ take care คุณเป็นเจ้าหญิง ผมยอมหยุดแล้วตรงนี้เชื่อใจสักครั้งไม่มีอะไรปิดบังผมสัญญา